Welcome and you're listening to แปลเก่ง
Welcome and you're listening to แปลเก่ง Podcast.
Podcast Podcast ที่จะมาเปิดโลกการแปลภาษาอังกฤษให้กับทุกคน You're here with me, the one and only Fern.
And I'm Pascal right here, baby. Let's get started.
Let's get started.
สวัสดีครับผม ก็มาอยู่กับ Podcast ที่ชื่อว่า
แปลเก่ง
กันอีกแล้วนะครับผม ส่วนวันนี้เราก็จะมาแปลเพลงนะครับ ที่ชื่อว่า
Mine
yeah ที่ชื่อว่า Mine ของ Bazzi
ของ Bazzi นะคะ
ครับผม
สำหรับใครที่ฟังเพลงแนวแบบชิลๆอะไรเงี้ยน่าจะรู้จักเพลงนี้กันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างติดหู แล้วก็ดังมากๆในช่วงหนึ่งเนาะ
อืมใช่
จริงๆทุกวันนี้เฟิร์นก็ยังฟังอยู่นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบชิลโยกๆตามได้ ใครที่ไม่เคยฟังอาจจะ pause ตรงนี้แล้วก็ไป search หาฟังก่อนได้นะ
อืมเพราะว่าแป๊บเดียวจริง
เพราะว่าเพลง จริงๆแล้วเพลงมันน่ารักมากก็ลองลองไปฟังดูแล้วค่อยกลับมาดูกัน
ๆใช
ห่รือว่าใครที่เคยฟังอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยดูเอ่อตัวเนื้อร้องเนี่ยก็เปิดเนื้อร้องตามเราไปได้เนาะ
อืมครับผม
วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ที่ประโยคแรก ซึ่งวันนี้อีกแล้วนะ เราไปเปิดคำแปลเพลงของเว็บอื่นอีกแล้วนะคะ เพื่อมาดูว่าเขาแปลกันยังไงบ้าง
อ่า ถ้างั้นเราเริ่มที่ประโยคแรกกันเลยดีไหมครับ
นี่คือฉันต้องเป็นคนร้ายอีกแล้วใช่ไหม
มาเราเราเป็นไลน์ให้ก็ได้ฮะอ่ะมามามาเดี๋ยวเราไลน์ให้ฮะ
นั่นนะว่าจะ
ผมก็จะแปล ผมอ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันอ่ะเดี๋ยวช่วยกันอ่ะท่อนแรกก่อนแล้วกันนะคะ I just had a little bit too much of Hennessy.
อ่าอ่า อ่าไอ
What is Hennessy?
Hennessy เหมือนเป็นชื่อเหล้าปะเออน่าจะ
เป็นชื่อเหล้าเหรออ๋อ just gotta tell you how I feel
อ่า
อ่า
ก็คือเหมือนแบบ ก็ก็ตรงตรงตัวแหละ อันเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรมากใช่
อันนี้แปลได้ตรงตัวน่าจะแปลได้อย่างเดียวเลยก็คือว่าฉันดื่มมากไปหน่อย แล้วตอนนี้ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะต้องสารภาพรักกับเธอแล้วแหละ
อืม อ่า แบบจะน่าจะต้องบอกว่าแบบรู้สึกยังไงอะไรประมาณอย่างนี้
อ่า ใช่ถูกต้องนะคะ
อ่า เราก็จะเริ่มด้วยการที่บอกว่า you so fucking precious when you smile
เออ เออเออ
hit it from the back and drive you wild
คิดดีไม่ได้เลย ขอพูดคำนี้ก่อน
นั่นน่ะสิครับ อันเนี้ยน่าจะคิดดีไม่ได้
คือโอเคเลยอะ
อ่าถ้า
เอาเอาสองท่อนนี้ก่อน
อ่า you're so fucking precious when you smile อันนี้ก็คือแปลลงตัวเนาะไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามันแค่อารมณ์ประมาณว่าแบบรู้ไหมว่าคุณอะ
มัน
แม่งแบบ
โคตร
สวยเฮี้ยเฮี้ยเลอค่าเฮี้ยเฮี้ยอะไรประมาณเนี้ย
เออ ตอนที่คุณยิ้มอ่ะเออ
when you ยิ้มอ่า
เวลาเห็นรอยยิ้มของคุณแล้วแบบหัวใจบางอ่ะเออ
ถูกต้องฮะส่วนอันนี้นะครับผม ผมจะแปลให้ฟังจริงๆจังๆเลยนะฮะ Hit it from the back and drive you wild มันจะมีสัก การการกระทำแบบนี้
กี่การกระทำที่
กัน
ที่กระแทกมาจากข้างหลัง
ที่มาจากข้างหลังแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ
สับซา
อ่าอ่ะเดี๋ยวขอขอพูดอันนี้นิดนึงไอ้คำว่า wild อะถ้าเกิดสมมุติว่าไปแปลตรงตรงตัวมันก็มันคือเหมือนแบบเป็นอะไรนะมันจะเป็นเออ
เปิดหูเปิดตาว่าผจญภัย
มันเออเป็นแบบอารมณ์ผจญภัยแบบเข้าไปในป่าใหญ่อะไรประมาณอย่างนั้นแหละ
เหมือน เออเหมือน wild แบบเหมือน go wild มันเป็นแนวแบบเหมือน
อืมอืม ออกไปผจญภัยอะไรอย่างเงี้ย
ออกออกเออออกไปดูนั่นนี่นู่นออกไปแบบทำอะไรตามใจตัวเองอย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช ใช่
ซึ่งในเว็บภาษาไทยที่เราเปิดตัวแปลเพลง Mine ของ Bazzi อันนี้นะเขาก็แปลท่อนนี้เอาไว้นะคะว่า พุ่งเข้าชนจากข้างหลังและบึ่งพาคุณไปผจญภัยซึ่ง
ซึ่งอ่านเสร็จแล้วเราก็จะรู้สึกแบบใช่เหรอบึ่งยัง
บึ่งไงบึ่งก็คือ drive ไง drive ขับรถไงเอ
อ๋อ
อ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะแบบ
เอาพูดตรงๆเลยคือมันลากไปถึงเรื่องของ sexual
ใช่ใช่มันค่อนข้าง sexual
ใช่เรื่องของใช่ก็คือมันเป็นการร่วมรักอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดหนูไม่ต้องไป search หานะคะลูกไม่ต้องนะคะลูกเออท่อนต่อไปนะคะ
ใช่ <laughs>
and drive you wild wild
กระแทกคุณจากข้างหลังมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบซาบซ่าไปหมดเลย
เออรู้สึกแบบ oh my god
เออ คือแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบ
คือเขามีเซ็กกันแหละเออ่ทำอะไรกันอย่างนี้แหละแล้วแบบผู้หญิงชอบมากไง
ใช อะไรประมาณอย่างนั้น ใช่
เอออย่างนี้นะคะ
ต่อไปก็จะเป็น girl I lose myself up in those eyes อ่ะอ่ะ eyes เออ
เออร้องเพลงเก่งร้องเพลงเก่ง
I just had to let you know you're mine อ่า
Had to let you know you're mine นะอืมอันนี้ก็จริงๆมันก็คือ compliment แหละเนาะคือเป็นการชมว่าแบบเนี่ยทุกครั้งที่ฉันมองว่าเป็นตาของคุณมันรู้สึก
ใช่ใช่ อืม
เหมือนถูกดึงเข้าไปรู้สึกเหมือนแบบหลงไหลเหลือเกินอะไรเงี้ย
ใช่ I lose myself ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออคือแบบว่าโหยอมทุกอย่างแล้วจ้าอันเนี้ยคือจริงๆถ้าเกิดจะแปลให้มันสิบแปดบวกเฟิร์นมองว่า
อืม
เหมือนเวลาที่เขาทำอะไรกันบนเตียงกิจกรรมบนเตียงเนี่ยแล้วมันมองตากันมันทำให้ connect กันมากขึ้น
อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาคิดสิคิดนึกออกไหมเออมันเป็นกิจกรรมที่เพิ่มความแบบ intimacy ระหว่างคู่รักไงเออมันก็
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ อ่า you're mine ก็คือแบบฉันนะก็แค่แบบ
เออ อยากจะบอกให้คุณรู้นะว่าคุณเป็นของของผม
เอาไปก็คือ hands on your body I don't wanna waste no time ถูกไหม
ถ้าแปลตรงตัวนะอ่ะไหนลองดูของอันนี้
อ่าถ้าแปลตรงตรงตัวของอันเนี้ย
เขาวางว่าเออเขา
ก็คือมือเนี่ย มือที่อยู่บนเอ่อมือของฉันที่อยู่บนร่างกายของคุณเนี่ย I don't wanna waste no time ก็คือเหมือนแบบโอ้โหแบบพอเวลามือของฉันอะได้จับร่างกายของคุณอะฉันน่ะไม่อยากจะเสียเวลาไปกับอย่างอื่นเลย
เออเนี่ยใช่เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเฟิร์นแปลเนี่ยถ้าเกิดแปลให้มันเข้าใจง่ายกว่านั้นอีกนิดนึงมันก็จะเป็นแนวแบบว่าเหมือนเวลาที่
อารมณ์ประมาณอย่างนั้นอ่า อืม
คือเฟิร์นไม่ได้มองว่าเวลาที่มือจับแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะเสียเวลาไปเลยแต่เฟิร์นมองว่าคือไม่อยากเสียเวลาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นกูจับเลยละกันนึกออกปะเออคือแบบขอจับเลยละกันขอแบบไอ้นี่เลยละกันลงไม้ลงมือเลยละกันนะคะในเรื่องไหนก็ไปคิดเอาเองนะคะ feels like forever even if forever uh, forever is tonight
<laughs> เออ อ่า <laughs> ใช่ ครับ ใช่ก็คือเหมือนเขาพยายามจะบอกว่าแบบเนี่ยการทำแบบเนี้ยมันเหมือนแบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันรู้สึกดีจนแบบรู้สึกเหมือนแบบอยากจะให้มันเป็นตลอดไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย
รู้สึก อืม
even if forever's tonight ก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าถึงแม้ว่าที่จริงแล้วอ่ะไอ้ไอ้
คำว่าตลอดไปเนี่ยมันหมายถึงแค่คืนนี้คืนเดียวใช่
เออมันคือแค่คืนนี้เท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่อารมณ์ประมาณอย่างนั้นก็จะเป็น
เออเหมือนแบบว่าโอ้โหคืนนี้เขา enjoy มากจนแบบมันกลายเป็น forever ไปแล้วมันยาวนานนะคะ
อืม ถูกต้องครับต่อไปก็จะเป็น
เออ
just lay with me waste the night away with me ก็คือแปลว่าไงครับ
Just lay with me ก็คือจริงๆคำว่า lay เนี่ยมันคือ lay down น่ะคือหมายถึงนอนข้างๆกันใช่นอนบนหลังอย่างเงี้ยเออคือแบบนอนหงายอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่า
อืมใช่เหมือนแบบ ใช่ อืม
lay นะ just lay with me ก็คือแบบเราแค่
อืม
อยู่ในที่เดียวกันแล้วก็นอนข้างๆกันแบบเนี้ยคือใช้เวลานี้ไปด้วยกันโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้
อืม
เออเฟิร์นเข้าใจว่าคือ พอทำอะไรกันเสร็จแล้วมันก็ต้องนอนแหละ เข้าใจปะเออ
อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออ คืนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะแค่นี้เราก็มีความสุขกันแล้ว แค่นอนข้างๆกันก็พอ
อ๋อ แต่เรานี้เรามองเห็นแปลกไปนิดนึงนะ
อืม
เราคือเหมือนแบบถ้าสมมติว่าเราแบบลองดูหนังเยอะๆมันจะมีแบบมันจะมีแบบบางตัวละครที่จะพูดว่า did you get laid with her
อ่า
ถูกไหม laid อ่ะมันเป็นช่องสามของคำว่า lay
อืม
อันเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าได้ยินอันเนี้ยขึ้นมามันคืออารมณ์ว่าแบบเนี่ยเธอได้ไปหลับกับเขามาหรือเปล่า
ไป ใช่ไปมีเซ็กซ์กันมาหรือเปล่า
เออ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรามองว่าแบบ just lay with me อ่ะก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเออก็แบบมามานอนกันเถอะอะไรประมาณนี้
อืม มาทำอะไรกันเถอะแล้วก็
เออ waste the night away with me ก็คือเหมือนแบบ
ใช้เวลาในคืนนี้ด้วยกัน
ใช่ก็คือที่จริงมันก็จะมีประโยคนี้เหมือนกันนะแบบ let's get wasted อะอารมณ์ประมาณว่าแบบ
คือไปให้สุดอ่ะเออไปให้สุดอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดไปไปกินไปกินแอลกอฮอล์กับเพื่อนก็คือ
ใช่ไปให้สุดอะไรประมาณอย่างเงี้ย
let's let's get wet เออ
เออเออเออ get wasted อะไรประมาณนี้
เออก็คือก็จะหมายความว่าวันนี้เมาให้สุด
อ่าใช่เพราะฉะนั้นไอ้ประโยคอันเนี้ยเขาก็พยายามจะบอกอารมณ์ว่าแบบนี่แหละมันนอนกับฉันนั่นแหละมันมีเซ็กกันอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบทำทุกอย่างในคืนเนี้ยให้มันสุดเถอะ
อ่า อะไรแบบนี้นะคะ เออ ใช
เพราะว่าประโยคต่อไปก็คือ
่
you are mine I can't look away I just gotta say ก็คือเหมือนแบบเพราะว่าเธอมันเป็นของฉันฉันอะ
ใช่ ไม่สามารถมองใครได้อีกแล้ว
มองอืม ใช
ในคืนนี้นะฉันไม่สามารถมองใครได้อีกแล้วนอกจากเธอ
่ ฉันก็เลยจะต้องแบบเหมือนอยากจะพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ อยากจะพูดออกไปนะ
เอ อ
ท่อนต่อมานะคะ
ต่อไปครับ
I'm so fucking happy you're
ตึ๊ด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 อ่าเฟิร์นอยากจะแปลอันนี้ไหมครับผม
alive เออ จริงๆมันก็แปลตรงตัว คือเฟิร์นมองว่าเพลงนี้จริงๆอ่ะมันเป็นเพลงรักแบบน่ารักเลยนะ ไม่ได้เป็นเพลงแบบ
อืม
one night stand เหมือนเพลงส่วนใหญ่ที่เราเคยได้ยินกัน
อืมอืมอืม
ใช่ แต่ว่าการบอกรักของเขาค่อนข้าง hardcore นิดนึงอะเออซึ่งอันนี้เขาบอกว่า
<laughs>
I'm so fucking happy you're alive ก็คือว่าฉันดีใจมากๆเลยนะที่คุณยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้ คือตอนที่เราได้ทำกิจกรรมนี้ร่วมกัน
อ่าอ่า
ตอนที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้
อืม อืม
อืม
เรามองว่ามันเป็นอารมณ์อย่างนี้เหมือนกันนะเป็นอารมณ์แบบ I feel so alive อะเหมือนแบบมันเหมือนแบบโอ้โหแบบ
อืม รู้สึกมีชีวิตชีวาใช่ไหม
ใช่เออ
เออเข้าใจ เพราะว่า เนาะมันก็มาแนวนี้แล้วเนาะ
ใช่
I'm so fucking happy you're alive อาจจะหมายความว่าการที่ hit you from the back มันทำให้ you alive อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ ใครจะไปรู้ถูกไหม
<laughs> ใช่ที่จริงมันคือแบบสามารถมองได้หลายมุมมองเออ
เออ ใช่ ขึ้นอยู่กับความ dirty ของ your mind
ถูกต้องทั้งนั้นเลยครับ
<laughs> ต่อไปก็คือ swear to God I'm down
<laughs> if you down
if you're down all you got to say is right
อ่าก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ
แค่คุณพูดมาคำเดียวเลยว่าแบบป่ะ
เออเออใช่อารมณ์ประมาณอย่างนั้นอะ
<laughs> อ่ะเอ่อคำคำว่า right เนี่ยมันเหมือนกับเหมือนจริงๆในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า right เราใช้ในการตอบรับคำเชิญชวนหรือว่าคำพูดคำถามบางอย่างได้
ใช่มันมันไม่ได้ใช้แค่นั้นด้วยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบ
เนี่ยจัสตินบีเบอร์เสียงเพราะมาก
เออเราก็บอก right ใช่
right คือใช่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วประโยคนี้ก็คือน่าจะหมายความว่าแค่ผู้หญิงตอบมาแค่คำเดียวหรือพูดมาแค่คำเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่ agree อืม อืม
ผมเนี่ยแหละนะก็จะพร้อมที่จะ
ถูกต้องครับ
ปฏิบัติปรนเปรอ
ถูกต้องครับผม
ถูกต้องเลยนะ
อ่าต่อไปนะครับผมก็จะเป็น girl anything I can do just to make you feel alright ก็คือเหมือนแบบเฮ้ยบอกมาเลยอะไรก็ได้อะที่ฉันที่ฉันอะสามารถที่จะทำให้เธอรู้สึกแบบ
ให้คุณ รู้สึกดี
รู้สึกดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยบอกฉันมาได้หมดเลยนะครับผม
รู้สึกดีเห็นไหม pleaser ที่แท้จริง
อา
ผู้ชาย่คนนี้มันร้ายจริงๆนะคะอ่า
ครับผม bazzi นะครับ bazzi ไป
แบบนี้
search ได้นะฮะอ่า
I just had to let you know you're fine
อ่า
อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ โอ้โห จริงๆ เพลงนี้คำศัพท์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย I just had to let you know you're fine ก็คือเราแค่อยากจะบอกเธอตรงนี้เลยว่าเธอแม่งแบบ
อืม
โคตรโคตรดีอ่ะเออโคตรดี
ไฟมากเออ
ซึ่งจริงๆคำว่า fine เนี่ย เราจะใช้กันบ่อยๆ ถ้าเป็นคนไทยเราจะใช้กันบ่อยๆ ในตอนคาบเรียน
โอเค I'm fine <laughs> thank you
เออ I'm fine thank you and you ซึ่งคำว่า
เออ
fine F I N E เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในในบริบทที่เขาใช้กันในชีวิตประจำวันจริงๆ
อืม อืม
มันสามารถหมายถึงความแบบความสวยอะความปัง
เขาเรียกว่าอะไรเออความสวยเลอค่าความแบบอะไรอย่างนั้นได้
เออมันมัน คือ you're fine อะคือแบบ โอ้โห จะมองไปทางไหนแม่งก็แบบดีไปหมดเลยอะดูดี
เออ
ดูสวย ดูแบบไม่มีปัญหา
เราเราไม่รู้นะว่าเราจะพยายามให้ get ภาพได้ไหมเหมือนแบบเรามองเพชรอะเพชรเม็ดหนึ่งเสร็จแล้วมันรู้สึก fine มากอะมันแบบดูสวยไปทุกมุมเลยอารมณ์ประมาณอย่างนั้นอะอืม
อ่า มันเออมันสวย ใช่ มันดูดีไปหมดเลย perfect อะไรเงี้ยนะเออ
อืม แต่เอาจริงๆมันขึ้นอยู่กับแบบน้ำเสียงที่เราพูดด้วยนะถ้าสมมติเราพูดแบบ
อืม
you look fine มันก็เหมือนแบบ
ก็คือมันดูเหมือนไม่ใส่ใจแหละ
เออเออ
เหมือนแบบเออเรื่องของมึงอะไรอย่างงี้ใช่
เออ
แต่พอว่าถ้าพูดจากความจริงใจก็คือคำนี้ค่อนข้างเป็นคำที่ผมได้ยินแล้วก็รู้สึกดีนะเออ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราได้ยินเราก็รู้สึกดีเหมือนกันนะคะ you're fine เอาไปใช้กันได้นะคะ
อืม ใช่ ครับผมอ่าต่อไปเป็น
ต่อไป
running circles round your mind ก็คือเหมือนแบบ
around my mind
เออ round my mind ขอโทษครับ
อืม
<laughs> ก็จะเป็นแบบ
อืม
running circle ก็คือเหมือนแบบวิ่งเป็นวงกลมอะ round my mind ก็คือเหมือนแบบรอบรอบเออรอบหัวรอบ
รอบหัว รอบจิตใจ
จิตใจเออ
รอบสมอง ซึ่งถ้าเกิดแปล แปลแบบเข้าใจง่ายๆเข้าปากก็คือเหมือนกับว่าคุณนะทำให้ผมคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ก็เป็นอารมณ์
เหมือนเหมือนแบบมาวิ่งเล่นในหัวใจผมตลอดอย่างเงี้ยนึกออกไหมอืมเป็นแนวนั้น
อืม
even when it's rainy all you ever do is shine
อ่าก็คือเหมือนแบบถึงแม้ว่าแบบฝนมันกำลังจะตกอ่ะสิ่งเดียวที่คุณทำก็คือเหมือนแบบมันส่องแสงอยู่ตลอดเวลาอันเนี้ยเรามองว่าที่จริงอ่ะเขาพยายามที่จะพูดว่าถึงแม้ว่ามันอยู่ในบรรยากาศที่แบบมันมันไม่ได้ดีอ่ะมัน
อืม
rainy อ่ะมันไม่ได้แบบมันมันดูเศร้าอ่ะ
อืม มันอะมันนึกออกไหมว่า rainy คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าในภาษาอังกฤษเนี่ย rainy season เนี่ย
อืม
มันจะเป็นบรรยากาศของเอ่อ season ที่ค่อนข้างหม่น
เออใช่
เออเพราะว่าที่ต่างประเทศจะไม่เหมือนไทยนะ ที่ไทยเนี่ยถ้าฝนจะตกก็คือแดดจ้ามากถูกปะแต่ที่ต่างประเทศเวลาฝนจะตกนี่คือฟ้าเป็นสีเทาจริงๆ
อืม สีเทาใช่มันจะดูเศร้า
เป็นฟ้าสีเทาจริงๆ ใช่ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเหมือนการเปรียบเลยว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วยกันนะ
ๆอืม
even though uh, even when it's rainy all you ever do is shine ก็คือคุณก็ยังคงเป็นคุณที่สวยงามแบบนั้นนะที่แบบทำให้ทุกคนแบบเหมือน
ส่งเออใช่
cheer up ทุกคนขึ้นมาได้
ถูกต้อง
คุณก็ยังสวยของคุณอยู่แบบนี้อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ แล้วก็ต่อไปนะครับ
อืม
you're on fire you you are a star just like Mariah ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบโอ้โห you อะฮอตมากเลยคุณอะเป็นผู้หญิงที่แบบ on fire อะ
อืม
you อะเป็น star ก็คือเธอเป็นคุณอะเป็นผู้หญิงที่แบบ
เหมือนคุณแม่มารายเหรอ
เออ
มารายแคลรี่นั่นน่ะ
<laughs>
You on fire อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสำนวนอีกสำนวนหนึ่งที่นำไปใช้กันได้
ใช่ อืม
on fire เนี่ยหมายถึงแบบร้อนแรงมากๆอ่ะดูดีมากๆแบบพิเน็ตถูกไฟไหม้นะ
ใช่ เหมือน
แต่หมายความว่ามันมันกำลังไปได้ดีมากๆกำลังรุ่ง
เออเออเออ เออ หรือว่าแบบคุณอะหรือว่าแบบมีคนคนหนึ่งอะเขากำลังแบบมีความสุขกับการต่อสู้กับสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่อะเราจะบอกได้เลยว่าคนนั้นอะ that person's on fire ก็คือเหมือนแบบโอ้โหเนี่ยเขากำลังแบบมีไฟเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ที่สุดเออใช่ใช่กำลังมาแรงแล้วก็
เออ ต่อไปก็เป็น you are a star just like Mariah ก็คือเหมือนแบบเธอเป็น
เขาเขาเปรียบเทียบแหละเออว่าแบบเหมือนคุณแม่มารายแครีใช่เพราะว่านางก็
ใช่ <laughs>
star จริงๆอ่ะพูดถึงอ่ะเออ man this feel incredible I'll turn into a writer
เออ เอ อ I think
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่แล้วว่าแต่ว่าที่จริงมันเป็นแบบ I'll turn you into a bride you are mine ก็คือเขาอ่ะพยายามจะบอกว่าประโยคเนี้ยเขาจะบอกว่า
A bride อ่า
man อ่ะเดี๋ยวก่อนขอบอกก่อนบางทีอ่ะเราจะได้ยินคำว่า man ออกมาจากอะไรก็ตามอ่ะที่จริงอ่ะมันเป็นเหมือนคำเออมันเป็นคำสร้อยแบบ
เหมือนเป็นคำสร้อย
man อะหรือบาง
Man, this is cool.
เอ ออะไรอย่างเงี้ ย
Man, this is great.
อ่าเพราะฉะนั้นในประโยคเนี้ยมันก็เหมือนแบบโอ้โหมึง man this feel incredible คือเหมือนแบบโอ้โหใช่มันรู้สึกดีมากๆอ่ะเอา
นี่มันรู้สึกดีมากๆเลยว่ะ ที่ได้อยู่กับผู้หญิงคนนี้นะ
ใช
อื่ม
I will turn you into a bride you are mine a bride เนี่ยมันคือเจ้าสาว
A bride ก็คือเจ้าสาวใช่ ก็คือเหมือนเขาตกหลุมรักสุดๆแล้วอ่ะคือคิดว่าแบบความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่
ใช่ ใช่
incredible ก็คือแบบน่าเหลือเชื่อจริงๆอะมันรู้สึกดีมากๆจนผมไม่อยากปล่อยคุณไปไหนเลย
อืม
อยากให้คุณกลายมาเป็นเจ้าสาวของผม
ถูกต้องก็คือเขาว่าจะ turn ผู้หญิงคนเนี้ยให้กลายเป็นเจ้าสาวของเขานั่นเองอะไรประมาณอย่างนี้
อ่า อืมใช่จริงๆคำว่า turn เนี่ยเอ่อ turn into เนี่ย เวลาเราบอกว่าเรา turn something มันไม่ได้หมายความว่าพลิก
อืมใช่
เนาะมันมันหมายถึงเปลี่ยน
ใช่ด้วยด้วยคล้ายๆ change
เนอะเหมือนเปลี่ยนให้เขากลาย เออคล้ายๆกันนะคะ
อืม
อันนี้ก็จำไปใช้กันได้ ก็เนี่ยบอกแล้วว่าเพลงนี้คือมีเนื้อร้องแค่นี้จริงๆ
ใช่
แล้วแต่ละท่อนเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเซ็กซี่ปนกับความน่ารักนิดๆหน่อยๆนะคะก็
ใช่ ใช่ แล้วว่าอันนี้มันดู soft กว่าเอ้ยมันมันดู soft พอๆกันแหละเอาจริงๆอะแต่ว่าแบบอันนี้มันจะได้ feel อีก feel หนึ่งไง
อืมอันนี้เหมือนเขาเขียนบอกรักแบบก็รักอะอยากให้เป็นเจ้าสาวอยากแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็เลยจะดูหวานๆนิดนึงนะคะ
เออ เออ เอ อ
แต่ก็มีหลายๆคำศัพท์แล้วก็อย่างหนึ่งที่คิดว่าเด่นมากๆในเพลงนี้คือเรื่องของการใช้คำเปรียบเปรยแล้วก็พวก
อืม
idiom ป่ะเขาเรียกว่า idiom ไหม
น่าจะใช่ปะ
เออเป็นพวกแบบวลี
อืม
phrase ที่น่าจะแปลได้อีกอย่างหนึ่งแต่จริงๆหมายความว่าแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แสลงต่างๆ
ใช่ใช่
ซึ่งเพลงนี้ก็ถือว่าฟังง่ายร้องตามง่าย แล้วก็ฝึกเขาเรียกว่าฝึกพวกคำศัพท์ได้ง่ายด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็แบบ
สำหรับใคร
อืมเอาเอาแบบถ้าสมมุติว่าแบบอยากจะเอาไปใช้ใน conversation ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราว่าได้เลยใช่
ใช่ก็ใช้ได้เลย เพราะว่าภาษามันมันเป็นภาษาที่แบบคนใช้กันจริงๆเลยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
อืม ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
And if you guys enjoyed this episode, don't forget to subscribe to แปลเก่ง Podcast to improve your English, and don't forget to share it to your friends.
ถ้าอยากพัฒนาภาษาอังกฤษด้วยวิธีสนุกๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามแปลเก่ง Podcast และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ peace out and see you next time.
สำหรับวันนี้ peace out and see you next time.